ยามมื้อเช้ามานี่ก็หิวเปิดหรือยังครับ ยังเหรอ โอ้เสียดายมากเลย บ่ทันได้เปิด กี่นาทีครับ ถ้าไม่ได้กินรอบนี้อีกนานเลยครับ กี่นาทีครับ
ไม่เดือดหรอกครับ
โอ้ยังไม่เดือดเพิ่งตั้งหม้อ
ได้โทษนะครับ
ไม่เป็นไรครับครับผม บ่ได้กินจอย
ฮะแต่ทวิตเราสาจะกินด้วยเนี่ย
เออ มันเป็นน้ำพีวิตเจ้าสิกินนั่นแหละ
เสียเขาสีเขียวมากเลยมันว่าได้สี
เมียนมันเพิ่นสิมันสิเสียรสชาติเพิ่นไปซื้อบักเงาะ กลับไปซื้อบักเงาะอาด บ่ต้องกิน เป็นร้านประจำที่อยู่ข้างวัดนะทุกคน อยู่ที่เมืองอุดรร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆแต่อร่อยมาก ผมมาที่นี่ก็ต้องมากินตลอดชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊ไก่กับนายเอี้ยงนะฮะอยู่ข้างวัดหนองตุ อดเลยหนาลาเลย
ลุงหมวกแดง
อาไปซื้อบักเงาะได้ปะ ไอ้กินบักเงาะกับบักมังคุด มังหันนี่ไหมเธอก็หมุนออกทางพุ่นเลย ลาบอยปลาถามแน่ หมอลำคือมีแต่คนรวยๆแต่จ้า โอ้ย อันสมพรปากป่าเนาะที่ป่าถามผมกสิมีโอกาสได้เว้า มันก็ มีทุกข์ มีจนมีรวยคือกันนี่แหละครับโดยพื้นฐานหมอลำเฮาคือรากหญ้า หมอลำเฮาคือรากหญ้าพื้นฐานอีหลีเนี่ยหมอลำนี่คือคนจนคนที่ บ่มีทางเลือกทางการศึกษาเนาะ คนที่มันเป็นหมอลำ หนึ่งเนี่ยหลักๆคือคนที่ บ่ได้เรียนหนังสือคนที่บ่ได้มีโอกาสทำงานอย่างอื่นอันนี้คือหนึ่งสองใจรักสาม คือคนที่ คือคนที่ชื่นชอบบางคนเพิ่นก็จังนมอาดเนี่ยแล้วก็จบปริญญาพุ่นเด้พี่น้อง แต่ว่านี่คือเพิ่นชื่นชอบแต่โดยส่วนมากเนี่ยคนที่มาเฮ็ดอาชีพหมอลำนี่คือคนบ่ได้มีโอกาสทางการเรียน บ่มีโอกาสทางการเรียนบ่ได้หมายความว่าบ่มีเงินเรียนเด้ อาจสิด้วยเรียนบ่เก่ง นะฮะหรือ บ่มีเงินเรียนหรือ ใดๆก็ตามที่อาจจะไม่ได้เรียนสูงนะฮะแล้วก็บ่ได้ มีความสามารถที่จะเฮ็ดงานอย่างอื่นก็มาเป็นหมอลำ นะครับคือจังผมเนี่ยที่มาเป็นหมอลำ บ่ได้มีพรสวรรค์อย่างมากมายดอกแต่ตอนนั้นมันเหมือนมีโอกาส จบป.6 มาก็ได้ไปลำเลยครับพ่อแม่ก็เป็นหมอลำมาอยู่แล้วนอกจากฤดูเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนี่ย ก็คือไปหาลำ จับกลุ่มกันเป็นคณะ ไปหาลำ นะครับแต่สมัยตะกี้มันค่าจ้างบ่แพงเนาะผมเป็นหมอลำที่แรก หมอลำคณะใหญ่ๆนี่หมอลำหมู่เนี่ยค่าจ้าง 5-6 หมื่น นะครับในช่วงนั้น นะฮะ อีกอย่างหนึ่งสมัยนี้มันก็เป็นสมัยใหม่ก็สิมีกลุ่มคนที่เพิ่นมักเพิ่นชื่นชอบ เรียนจบปริญญาโทก็มาเป็นหมอลำก็มีแต่มันก็บ่ได้รวยดอกครับบ่ได้รวยดอกก็เป็นอาชีพหนึ่งที่ เขาเรียกว่าอยู่ในกลุ่มของอาชีพหาเช้ากินค่ำนะ ก็สิรวยแน่หรือมีกินแน่นี่ก็คือที่มีคน support มีแฟนคลับแฟนเพลงหรือมีโอกาสแต่คนเฮามันบ่ได้มีโอกาสทุกคนเด้ฮะ มันบ่ได้เฮ็ดได้คือกันทุกคน นะครับคนที่ประสบความสำเร็จเขาอาจสิสู้สิเสี่ยงมาหรืออาจสิมีเส้นทางหรืออาจสิฟลุกสิหยังเนี่ยมันก็แตกต่างกันไปมันก็เหมือนทุกๆอาชีพนั่นแหละ นะครับ สิคิดว่ามาเป็นหมอลำแล้วต้องรวยทุกคนเนี่ยมันก็เป็นไปบ่ได้ครับ แต่ว่าคันบ่ลองก็บ่รู้ ทุกๆอาชีพนั่นล่ะคันบ่ลองก็บ่รู้แม่นผมสิมาอธิบายให้ฟังเนี่ยคันถ้าบ่ได้มาสัมผัสด้วยตัวเองอีหลีเนี่ยก็อาจสิบ่ได้เข้าใจเอามังคุดกับอันบักงอเด้ออาจ มีเงินบ่ลุงวิทย์ ค่าโตพระเอกนางเอกวงผมนี่สูงสุดแค่1,000เดียวเด้ครับ สูงสุดแค่1,000เดียว สาวบุรีรัมย์ฮัมฮอนฮักครับผม ลูกไม้พัชรีติดตามแล้วตั้งแต่น้อยๆตอนนี้เรารวยคักเนาะ โอ้ยผมจักสิว่าจังได คันผมมีอัน แบบเหมือนผมมีสติหรือ มีอารมณ์กว่านี้ผมสิตอบได้ดีอยู่แต่ว่าอันนี้ ผมอ่านผมก็อยากตอบแต่ว่าผมเว้าไปแล้วคือบางอย่างผมนึกออกอยู่แต่มันเป็นภาษาพูดมันต้องคิด มันก็คือมันก็ได้รับโอกาสนั่นแหละครับถึงผมจะขยันหรือผมจะ ถึงแอนอรดีจะเสียงดี ถึง แอนอรดีจะขยันบอยศิริชัยจะขยันแต่ไม่ได้รับโอกาสบ่ได้มีคนจ้างบ่ได้มีคนเมตตา มันก็ไม่มีงานไม่มีงานมันก็ไม่มีเงินครับ บางเทื่อมันก็ไม่รู้ว่า เอาอะไรมาการันตีว่าเฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิดังสิดีสิมีงาน มันก็หลายอย่างประกอบกันไหมครับ ที่สำคัญแล้วก็คือพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำนี่แหละครับคันพี่น้องให้โอกาสจั่งซี้เฮาก็ได้มีการมีงานมีโอกาส มีผลงานออกมาคันพี่น้องตอบรับดี แม่นครับวาสนาโชคชะตาและดวง อันนี้ผมคิดจั่งซั้นเลย เพราะว่าจริงๆแล้ว หมอลำในภาคอีสานเนี่ย มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นรากเหง้าเป็น จิตวิญญาณของคนอีสานเนาะก็คือปลาแดกกับหมอลำ ปลาแดกกับหมอลำนี่มันอยู่ในสายเลือดของคนอีสาน เสียงดีหลายเด้ครับแต่บ่ได้มีโอกาสก็มี อาจสิด้วยปัจจัย ความบ่กล้าที่สิมาอยู่วงบ่กล้าที่สิมาแสดงตัว แต่ว่าเพิ่นเป็นคนเสียงดีแต่ว่าอยู่บ้านธรรมดาจั่งซี้หรือไปเป็นเจ้าเป็นนายเป็นครูเป็นอิหยังซี้ ก็บ่ได้มาเป็นหมอลำไปเจออาชีพอื่นก่อนก็บ่ได้เป็นหมอลำก็มีเสียงดี เสียงดีก็แอนอรดีก็มีแต่ว่า มันบ่คือกันนะฮะมันโอกาสจังหวะชีวิตคนหรืออาจสิบอกว่าเทวดาเพิ่นแต่งเพิ่นสร้างคนให้มาบ่คือกันเนาะ คันสร้างคนให้มาคือกันมันก็สิ เป็น หมอลำกันหมดเป็นดารากันหมดก็สิบ่มีอาชีพอื่นแม่นบ่ล่ะเพิ่นปันหน้าให้ เป็นของไผของมัน ให้คิดว่าจั่งซั้น ครับ เพิ่นปันหน้าให้เป็นของไผของมันผมไปเห็นแบบว่าคนอยู่นำหมู่บ้านหรือเพจงานอื่นๆเนี่ยโอ้บางคนเสียงดี เสียงดีกว่าหมอลำอาชีพเสียงดีกว่านักร้องก็มีแต่ก็บ่ได้เป็นนักร้อง แห้วเลยอยากกินก๋วยเตี๋ยว เส้นทางชีวิตบุญวาสนา แต่ละคนถูกสร้างมาไม่เหมือนกันใช่ครับ แม่นอีหลีครับ ผมเรียนลำมาแต่น้อยมาเป็นคู่จอยครับนี่เห็นบอนี่ นอนน้อยเล็กขอดนอนน้อยเล็กขอดนี่ มันก็สิคนละอย่างกันล่ะครับมันก็ เทวดาปั่นหน้ามาให้คนละ ธง บ่ได้กินก๋วยเตี๋ยวก็กิน อันนี้เอา สุดมือพี่บิดเพิ่นบ่กินเด้ คันเอิ้นกินข้าวยามมื้อเช้าสิเพิ่นบ่กิน มื้อนี้เพิ่นตั้งใจไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวบ่เปิด สวัสดีครับไอ้นกพงศกรมาสั่น ผู้หนึ่งมาคอมเมนต์ นกพงศกรยังสิหนาใหญ่ปานนี้ นกพงศกรต้องหนายาวๆ บัดเจ้าใส่สุด เข่าสมงามคักแท้ เอาไก่งามพอขนคนงามพอแต่งเนาะ คันแต่งองค์ทรงเครื่องแล้วบ่งามก็ จักสิว่างได้ล่ะ โตแท้คือ ใส่สุดเขาว่ามันเทวดา ตัวแท้คือพ่อปันนี่วะที่ ตำบลวังดานกบินบุรีปีนี้ไปบ่อยมาก 3-4 ครั้งแล้วใช่ไหมครับ เอ้าเขาเจ้าไปหา
เพิ่นไปซื้อแนวกินบ่
พี่น้องมาเชียร์ในเด้อครับออนทั่วรอบนี้ แล้วก็ยังอีกรอบหนึ่งก็คือจนก่อนปิดวง ไกลละล่ะอีก10กว่างานมั้ง ถึง20บ่ใน ประมาณ20งานแล้วก็ปิดวงแล้วครับ ผลงานที่พี่น้อง ได้เห็นนะฮะที่ผ่านมา ก็ต้องสิ้นสุดลงในวันที่ 21 มิถุนายนนี้นะครับนั่นก็คือวันปิดฤดูกาล ปิดฤดูกาลก็คือ ปิดตำนานผลงานปีที่เก่าเราก็สร้างผลงานใหม่เป็นปีที่10ขอตัวก่อนเด้อครับผมเดินทางปลอดภัยติดตามแล้วนะหล่าครับ ช่องจริงช่องแท้ครับใครยังไม่ตามเกี่ยวกดติดตามนะครับ แม่นครับปิดพร้อมกันก็ระเบียบมือเดียวกัน ที่ไม่มีโอกาสได้ ให้ศิลปินฟังอ๋อเดี๋ยวผมสิฟังนะครับ ไก่เพลงสาวบุรีรัมย์ฮอนมอนหัก ไอจีช่องจริงพี่บอยตอนนี้คนติดตามอยู่แค่ 8,000 กว่าเพราะว่า ไอช่องเดิม มัน โดนบล็อกครับ จอดกินมังคุดซื่อๆที่จ้า แม่นครับ ในมันกินได้บ่ผมก็บ่เคยกิน กินแต่ในอ่อนมันในแก่ก็บ่กินเคี้ยวมันอร่อยนะคะลองเคี้ยวดูเดี๋ยวลองดูครับ มุงเจ้าบ่มันรอให้ข่อยตายเบียดเด้ กินได้มันมีประโยชน์ ส่วนมากบ่กล้าหย่ำมีแต่ลืดเลย ลิเลียลืดเลย น้ำตาไหลแทนพ่อเลยครับพี่บอยขอบคุณครับเพลงสาวบุรีรัมย์ฮัมฮอนฮัก